เดี๋ยวมึงดูมันยิงสิ แม่งเล่นได้ทุกปืน
Okay, let's go.
ไอเต็มฟูครับ
Headshot.
นี่ไง
Chain headshot. Chain headshot.
ไอ้นายรักหมดเลยสัตว์ เฮ้ยแกละ
Chain
ไอ้
เอาเหี้ยกูยิงแต่หัวไอ้สัส
killer.
ยิงไม่ได้เลยสัตว์
Chain killer.
นายโดดตัวนึง
Headshot.
เหี้ยแม่งแฮกไอ้สัตว์ แตก
Chain killer.
คนในบ้านเต็มเลยสัตว์หัวดำดำหัวดำดำ
เฮ้ยอะไรวะ
Headshot.
นายโดด
Chain headshot. Chain killer.
10-0 เลยสัตว์
ตายเหี้ยตัว
โอ้ยเหี้ยแฮกแฮกแฮก
รอดเลยไอ้เหี้ย รอดที่กู ตายเลย
เลือดไอ้สัสเอ้ยลูกหมดว่ะ
เหี้ยแฟด
เฮ้ยขอนั่นหน่อยกูทำไฮไลท์สันขออักเถอะหลัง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  โอ้ยตายเลย
กูหาไม่เจอ
เฮ้ยขอนั่นหน่อยกูทำไฮไลท์สันขออักเถอะ หลัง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  โอ้ ยตายเลย
กูหาไม่เจอ
ครับผมมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผม ที่สำคัญเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านขอฝากกด Subscribe ที่ขวาล่างตามลูกศรด้วยนะครับ ขวาล่างของคลิปนะครับผมฝากกด Subscribe ให้ป๋านายด้วยนะครับ เพื่อที่ป๋านายจะได้มีแรงใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกๆท่านดูนะครับผม ฝากกด Subscribe ที่ขวาล่างด้วยนะครับ